เช้านี้วันหยุดกับพามาหว่านแหนะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศหว่านแหกันพี่น้องเอ้ย สิหมานบ่หมานครับ ต่างถิ่นต่างแดน หาอยู่หากินครับ มื้อนี้วันหยุดของสัปดาห์ครับผม สัปดาห์ละเทื่อ มื้อวันหยุดครับ หยุดพร้อมกับทีมงานพี่น้อง ทีมงานหาปลา มาเบิ่งครับ สิหมานบ่หมาน สิได้ไปอยู่ไปกินแลงบ่พี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกก็หาอยู่หากินแล้วพี่น้อง อากาศก็หนาวหนาวเย็นร้อยๆ อยู่ ต่างถิ่นต่างแดนครับ หาอยู่หากิน พอได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันพี่น้อง หมานบ่หมานครับ มาเบิ่งกัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่แม่ใหญ่ๆ ป๊าด ปลานิล มาซอยอยู่ใต้สะพานพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ บาทเดียวพอเลยแหละ แบบเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่ง มีแต่แม่ใหญ่ๆ ดำคือลืออยู่พี่น้องเอ้ย บาดเนี่ย โอ้ย แม่ละเกือบโล แม่ละโลพู้นแล้วเนี่ย เบิ่งดิล่ะ เอาละ หมานแล้วครับมื้อนี่ อู้ ปลาอีหยังเนาะ บักดำใหญ่ๆ นะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเลยพร้อมกันครับพี่น้อง ปลาอีหยังวะ อู้ย บักใหญ่ ปลาหยังเนาะบาดเนี่ย อู้ย ปาด เบิ่งมีแต่ไซส์งามๆ พี่น้องเอ้ย เป็นแต่สะออนให้ ต่างถิ่นต่างแดนพี่น้อง หาอยู่หากินสิแหละครับ เอาไปตากแดด เอาไปอัดห้องฟรีซไว้พี่น้องเอ้ย พอได้ โอ้ย ปลาซัคเกอร์พี่น้อง บักดำบักใหญ่เลยอะบาดเนี่ย โอ้ย ปลานิลก็มีแต่แม่ละโลพุ้นละผมว่านี่ เอา ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเนี่ยเด้อครับผม น้องไมค์ครีเอเตอร์ครับ คลิปหาอยู่หากินต่างถิ่นต่างแดนพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ กับทีมงาน โอ้ย เบิ่งแม่นี่พี่น้อง แม่ละโลพุ้นละ เป็นแต่สะออนให้ เบิ่งดิล่ะพุ้นละ ปันปลาเลี้ยงวะ